การรู้สัญญาซื้อขายกฎหมายและภาษีต่างๆสำหรับธุรกิจบ้านมือสองเป็นสิ่งจำเป็นที่คุณต้องรู้ก่อนการลงทุน คอร์สนี้มีชื่อว่าเทคนิคลงทุนพลิกบ้านมือสองเป็นสินทรัพย์มือหนึ่ง OLD HOUSE Investment Strategies สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เอนก สุวรรณชัยสกุลผมมีความเชื่อว่าบ้านทุกหลังต่างมีเสน่ห์และเรื่องราวเป็นของตัวเองถ้าเรารู้จักในการลงทุนบ้านเก่าเราจะได้สินทรัพย์ใหม่ที่เพิ่มมูลค่ามากขึ้นได้ครับ สัญญาซื้อขายเป็นการกำหนดสิทธิ หน้าที่ของทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย สามารถเป็นเครื่องป้องกันข้อพิพาทที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตและช่วยในการ ดำเนินการซื้อขายให้เป็นในอย่างราบรื่นถูกต้อง ภายใต้ข้อบังคับทางกฎหมาย ประเด็นที่สามารถเจรจาได้เพิ่มเติมคือเงื่อนไขการชำระเงินไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมค่าการโอนภาษีต่างๆรวมไปถึงระยะเวลาในการส่งมอบบ้านการซ่อมแซมการปรับปรุงบ้านก่อนการขาย ประกอบไปด้วยทั้งภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆที่เกิดขึ้นจากการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการโอนค่าจดจำนองค่าอากรแสตมป์ ภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีเงินได้ และหากการซื้อขายนั้นผ่านนายหน้าอาจจะต้องมีค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้นด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการลงทุนต้องเข้าใจเพื่อวางแผนการเงิน ในการทำธุรกิจนี้ได้อย่างถูกต้อง ช่วยให้ผู้ซื้อ เชื่อมั่นได้ว่า บ้านมือสองที่ซื้อมานั้น มีความปลอดภัยตามมาตรฐานและรับรองโดยกฎหมาย ส่วนในด้านผู้ขายหรือผู้ลงทุน จะทราบถึงศักยภาพสูงสุดในการนำบ้านหลังนั้นมาพัฒนาปรับปรุงหรือขยายอัปเกรดบ้าน ภายใต้ข้อบังคับทางกฎหมาย คุณจะได้เรียนรู้ประเด็นการเจรจาต่อรองที่สำคัญ ที่เอื้อให้โครงการของคุณประสบความสำเร็จ คุณจะได้เรียนรู้กฎหมายควบคุมอาคาร ที่มีผลกับการตกแต่งต่อเติม ทำให้คุณสามารถลดความเสี่ยงของโครงการลงได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของบ้านหรือผู้ประกอบการธุรกิจบ้านมือสอง คุณควรต้องรู้เรื่องสัญญา ภาษี และกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อลดปัญหาปวดหัวที่อาจตามมาได้
ถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านหรือเป็นผู้ประกอบการบ้านมือสองคอร์สนี้จะให้คุณได้ลงมือทำให้คุณได้ลองวิเคราะห์การตลาดให้คุณได้วิเคราะห์การลงทุนทำให้คุณได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นมาเรียนคอร์สนี้ครับ